นี่นะครับผมจะ สำหรับการใช้ล้างมือขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ ก็มาดู Product ตัวใหม่นะครับเป็น Outdoor Gear Chamber Shower นะครับตัวนี้เป็นถุงเก็บน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือว่า ห้า แกลลอนนะครับสำหรับอ่า สนามสำหรับใส่พื้นที่สนามเป็นฝักบัวมีฝักบัวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ ยี่สิบ ลิตรนะครับอ่ะนี่นะครับมันจะแถมมาพร้อมกับฝักบัว Camp Shower ห้า แกลลอน ยี่สิบ ลิตรนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับก็มาดูกันว่า ตรงนี้ จะมีสวิตช์นะครับเปิดน้ำนะครับ ข้างหลังจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอ่าจะบรรจุน้ำได้ ยี่สิบ ลิตรนะครับเดี๋ยวจะมาสาธิตให้ท่านดูว่ามันใช้งานยังไงตัวนี้จะแถมมากับตัว อ่า ตัวสายนะครับสาย shower นะครับ House Gear Shower นะครับ Camp Shower ตัวนี้จะเป็นสายห้อยนะครับสายห้อยตัวนี้จะเป็นฝักบัวนะครับฝักบัว เวลาใส่เราสามารถใส่ สวิตช์ปิดเปิดน้ำสามารถถอดได้นะครับตรงนี้สามารถถอดได้นะครับเป็นอย่างนี้นี่ถอดได้นะครับ สามารถถอดได้ปุ๊บอ่าตัวนี้สามารถเสียบนะครับเสียบไป เราสามารถเสียบนะครับ สามารถเสียบ อ่าเป็นฝักบัวอ่านี่แบบนี้ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับตัวนี้ ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่า เป็นสำหรับใส่ห้อยนะครับสำหรับห้อยห้อย shower นะครับห้อย shower นี่ เราสำหรับห้อย shower แต่ถ้าเป็นเสียบมาดูกันนะครับ ถือว่าแน่นนะครับถือว่าแน่นมากนะครับ นี่เราสามารถเสียบ นี่ต่อต่อ shower ลงมาได้นะครับแต่ผมจะเสียบให้ท่านดูก่อนว่า ตัวนี้มันใช้งานกันยังไงนะครับเสียบไปนะครับ แล้วก็เป็น shower นะครับตรงนี้ ตรงนี้คุณสามารถอ่า ห้อยได้นะครับห้อย ห้อยตรงนี้ นะครับ หรือว่าเอาไปคล้องนะครับคล้อง shower อ่า เดี๋ยวมาดูวิธีใช้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะตัวอย่างอ่าเขาเรียกว่าตัวอย่างก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับนี่แบบนี้ อ่าแบบนี้นะครับ shower เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ มาดูกันครับ เรามาดูสาธิตการใช้งานกันนะครับว่าผมจะใส่น้ำนะครับผมจะใส่น้ำ เนี่ยผมจะใส่น้ำนะครับผมจะใส่น้ำมามาอย่างนี้นะครับ อ่าเปิดน้ำ นี่ นะครับ เปิดน้ำมา น้ำใส่นะครับ ยี่สิบลิตรนะครับยี่สิบลิตร มันจะเป็นอย่างนี้นะครับยี่สิบลิตร เราจะปิดอ่าเราจะปิดสวิตช์ก่อน ไม่ให้น้ำมานะครับ นี่นะครับ นี่ ยี่สิบลิตรนะครับ นี่เต็มแล้วนะครับเต็มแล้วอ่า เต็มแล้ว ผมก็ปิดตรงนี้จะมีฝาปิดนะครับปิด อ่ะเรามาดูกันเลยครับ <laughs> น้ำมันใหญ่มากเลย ใหญ่มากนะครับใหญ่มากโอ้เหนียวแต่เหนียวนะครับเหนียวนี่ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ ยี่สิบลิตรนะครับ ถ้าแตะนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ shower gear นะครับ Camp Shower นะครับถ้าสมมุติว่าผมเปิด เปิดน้ำนี่ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ปิดนะครับ ผมแตะอุ้ย ถือว่านี่ โอเคนะครับตัวนี้ แน่นเหยียบยังไงก็ไม่แตกนะครับเพราะเป็นพลาสติกชั้นดีนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาสาธิตการใช้งานเลยนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับผมจะมาเปิดการใช้งานนะครับตรงนี้ สายหิ้วตัวนี้นะครับอ่าคล้อง นะครับคล้องตัวนี้เปิดนะครับ นี่ เป็นฝักบัวชั้นดีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับฝักบัวชั้นดีเลย นี่ น้ำมันจะลดลงนะครับ คุณสามารถดูได้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ คุณสามารถล้างมือ ล้างมือได้นะครับ นี่ พลาสติกเหนียวมากนะครับเหนียวมาก นะครับ พลาสติกเหนียวมากนะครับ ประมาณนี้ครับคุณบีบบีบมันจะแรงขึ้นนะครับ นี่ คุณบีบมันจะแรงขึ้นนะครับ ตรงนี้ ห้อยคุณสามารถไปห้อยกับต้นไม้ได้นะครับ ห้อยกับต้นไม้ได้ สำหรับการใช้ล้างมือนะครับก็เป็นการใช้ล้างมือแบบนี้นะครับ นี่ ถ้ายิ่งสูงยิ่งแรงนะครับยิ่งสูงยิ่งแรง นะครับ ก็สาธิตให้ท่านดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับถ้าสมมติว่าคุณไม่เอา shower นะครับนี่น้ำจะแรง อย่างนี้นะครับ เห็นไหม นี่ครับ แรงมากนะครับ สมมุติว่าผมจะเอาไปใช้อ่า ผมจะเอาไปใช้ น้ำรดต้นไม้นะครับผมจะเอาไปใช้น้ำรดต้นไม้นะครับนี่ สามารถแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ หรือว่ารถกลางถนนนะครับนี่ อย่างนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ คุณสามารถ นี่ shower to shower นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ไว้ตามต้นไม้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับโอเคครับ อันนี้นะครับคือ shower นะครับ shower อ่า ฝักบัวจะเป็นอย่างนี้นะครับเวลาห้อยอ่า ผมจะมาสาธิตการว่าอ่าติดต้นไม้เป็นยังไงตอนนี้น้ำมันลดลงแล้วนะครับ น้ำลดลงแล้ว น้ำลดลงแล้วนะครับตอนนี้ บีบนะครับบีบ นี่ เนี่ยครับน้ำลดลงแล้ว